นะครับเช้าวันนี้เนี่ยติดตามสถานการณ์น้ำท่วมจากนักข่าวพลเมืองที่ร่วมรายงานมากับ C-site Thai PBS นะครับคุณวิภาพรนอกจากความเดือดร้อนของชาวบ้านแล้ว ตอนนี้วัวควายพื้นที่ทางการเกษตรก็ได้รับความเสียหายเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะทั้ง 3 ท่านคะตอนนี้โนรูผ่านภาคอีสานไปแล้วแล้วอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแต่ว่าทิ้งน้ำฝนทิ้งความเสียหายไว้เยอะเลยนะคะ
ครับ
จุดหนึ่งพาคุณผู้ชมไปดูภาพที่ตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ที่นั่นชาวบ้านเลี้ยงควายเลี้ยงวัวกว่า 3,000 ตัวเลยนะคะ จริงๆ ชาวบ้านที่นั่นส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาเป็นหลักค่ะ ล่าสุดนักข่าวพลเมืองรายงานภาพนี้นะคะรายงานภาพและเรื่องราวจากคุณธงชัยและทีมงานค่ะ บอกว่าตอนนี้พื้นที่นาข้าวที่นั่นถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหาย 100% แล้วนะคะ 100% ที่ว่าอย่างน้อยๆก็กว่า 5,000 ไร่ เพราะว่าเฉพาะนาทีนี้น้ำที่ท่วมทะลักเข้าไปค่ะชาวบ้านต้องเร่งเกี่ยวข้าวเพื่อขายก่อนเอาให้พอได้มากที่สุดนะคะ ส่วนผลผลิตทางการเกษตรอย่างเดียวที่เคลื่อนย้ายได้ตอนนี้ในภาพเลยค่ะเคลื่อนย้ายได้เพียงวัวเพียงควายที่เลี้ยงเอาไว้นะคะ ตอนนี้ต้อนวัวควายเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัย แม้จะต้องเดินเท้าไกลกว่า 5 กิโลเมตรค่ะ
ฝูงวัวที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับกำลังเคลื่อนย้ายไปสู่ที่สูงนะครับ เนื่องจากในพื้นที่ตำบลดอนแรดนะครับ มีพื้นที่ที่น้ำท่วมค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เกษตรกรที่เลี้ยงโคกระบือนะครับ จะต้องเคลื่อนย้ายวัวนะครับจำนวนกว่า 200-300 ตัวเลยทีเดียวไปที่สูงนะครับ เพื่อที่จะให้วัวนั้นปลอดภัยจาก น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ
ไปวุละอพยพไปแถวบรรทัด
บรรทัดเนาะครับผม ก็ทยอยไปเรื่อยๆนะครับผมคิดว่านั้นน่าจะต่ำกว่า300-400 ตัวนะครับกำลังพาไปยังที่สูงนะครับ งัวหลายปันไดครับที่เอามาเนี่ย
วัวผม22ตัวครับ
22 ตัวเนาะแต่ก็บอกคาดคิดว่าสิ
ครับผม
มันท่วมหลายวันนี้เนาะ
ครับผม
แต่จังใดก็สู้ๆด้วยครับ
ครับผม
ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เราได้ลงพื้นที่มาสำรวจความเสียหายในตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
คุณผู้ชมค่ะดูข้อมูลภาพรวมความเสียหายจากจิสด้านะคะเมื่อวานนี้เพิ่งรายงานวันที่ 30 กันยายน 2565 ระบุพื้นที่ที่ได้รับน้ำท่วมได้รับความเสียหาย 760,000 กว่าไร่นะคะในจำนวนนี้ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคอีสานมากถึง 17 จังหวัดนะคะ 5 จังหวัดแรกตอนนี้ในภาคอีสานที่ได้รับความเสียหายหนักๆเลยนะคะคือที่ศรีสะเกษ อุบลราชธานีสุรินทร์ขอนแก่นรวมถึงที่บุรีรัมย์ด้วยนี่เป็น 5 จังหวัดทางภาคอีสานมีความหมายค่ะเมื่อวานเรารายงานสถานการณ์ที่ศรีสะเกษวันนี้จึงเริ่มต้นข่าว C-Site Focus ไปที่จังหวัดสุรินทร์เพราะเป็นลำดับ 2 ในพื้นที่ภาคอีสานที่ได้รับความเสียหายถ้าดูจากภาพพิกัดที่รายงานเข้ามาคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าในจุดที่ได้รับความเสียหายนั้นอยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำชีแล้วก็ลุ่มน้ำมูลทางภาคอีสานด้วยนะคะผลกระทบดูเหมือนว่าจะไม่ลดลงเพราะว่าตอนนี้ฝนยังตกเข้ามาเติมน้ำในพื้นที่ค่ะ คุณผู้ชมคะอีกจุดหนึ่งแฟงชวนคุณผู้ชมขยับมาดูพิกัดใหญ่ที่หลายคนจับตาในอุบลราชธานีนะคะลำโดมใหญ่ตำบลไร่ใต้อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะคุณผู้ชมที่นั่น มีต้นน้ำมาจากเทือกเขาพนมดงรักนะคะระดับน้ำในลำโดมใหญ่ตอนนี้เริ่มเอ่อเข้าท่วมชุมชนแล้วค่ะชาวบ้านริมฝั่งต้องย้ายสิ่งของนะคะเช้านี้เราจะตรวจสอบสถานการณ์ที่นั่นกับคุณกมลหอมกลิ่นค่ะนักข่าวพลเมืองรายงานจากพื้นที่นะคะไอตอมได้ยินเสียงป่ะค่ะ
ไหนยินอยู่ครับ
ค่ะมื้อนี้เช้านี้ชาวบ้านเริ่มย้ายของแล้วป่ะค่ะ
ครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับบ้านผมนะครับซึ่งอยู่ตำบลไร่ใต้อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับน้ำสูงขึ้นนะครับกว่าเก่านะครับและก็คาดว่าสิขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับผมให้เบิ่งเนาะนี่เป็นเหือหาปลาของพี่น้องนะครับที่เอามาในการขนย้ายสิ่งของนะครับแล้วก็เดิมที่จุดมองนี้นะฮะคือศูนย์ ที่ทำการของตำบลไร่ใต้นะฮะหมู่6นะฮะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ย้ายศูนย์แล้วนะฮะนี่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็กำลังเฮ็ดข้อมูลนะครับแล้วก็ผมให้เบิ่งบรรยากาศทั่วๆไปเนาะนะฮะ ตอนนึงหันยังคึกคักอยู่ได้นะครับยังคึกคักเต็มไปด้วยคนเนาะแต่ว่าตอนนี้มันก็ประมาณ 9:30 นแล้วนะครับ คนก็เริ่มที่จะ อพยพสิ่งของเคลื่อนย้ายสิ่งของนะครับไปอยู่ที่สูงแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องครับน้ำ ยังบ่ทันท่วมหลังเท้านะครับแต่ว่าเช้ามื้อนี้ครับโอ้โหมานะฮะแล้วก็คาดว่าสิสูงมาเรื่อยๆนะครับจากเดิมที่ปี 2562 หรือว่าประมาณ3ปีที่แล้วนะครับน้ำถ้าแม่นมองที่ผมยืนอยู่นี่มันสิสูงประมาณเลยหัวเข่าขึ้นมานะครับและก็คาดว่าปีนี้ครับพี่น้องครับนาสินะฮะบ่ หน่อยกว่าเก่านะครับหรืออาจสิทำลายสถิตินะฮะเพราะว่า น้ำนั้น มันมาจากหลายทิศหลายทางครับพี่น้องน้ำมาจากแม่น้ำชีแม่น้ำมูลนะฮะแล้วลำโดมใหญ่เนี่ยก็เป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำมูลนะครับนะพี่น้องนะฮะเพิ่นกำลังเคลื่อนย้ายสิ่งของนะครับลำโดมใหญ่เนี่ยตอนนี้นะฮะไหลมาเรื่อยๆนะครับไหลมาเรื่อยๆนะครับ ยังคงไหลมาแบบต่อเนื่องนะครับซึ่งอ่ะเดี๋ยวคุยกับผู้ใหญ่บ้านบาทหนึ่งก่อนผู้ใหญ่บ้าน ไปไหนเมื่อคืนนี่มีน้ำบ่มองนี่
เมื่อคืนนี้ค่ะเมื่อคืนนี้ตรงทางแยกบ่ให้ลัดค่ะมาลัดตอนรอบเลิกค่ะรอบ
อ้าว บ่หันลัด
ประมาณ 3-4 ทุ่มนี่เริ่มไหลลัดค่ะ
ครับ
แล้วถนนเส้นหลักนี่ก็ มีจุดเดียวค่ะที่ลัด
ครับ
ตอนเช้ามานี่ตลอดสายเลยค่ะ
คนใหญ่อีหยังไปแน่แล้วมองนี่
ตรงนี้คือเป็นของ นะคะก็จะมีเครื่องเสียงที่
ฮะ
หอกระจายข่าวนะคะ
ครับ
ก็ได้ขนใหญ่ออกไปตอนเช้านี่ค่ะเพราะว่าน้ำมาท่วมแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ มื้อนี้รู้สึกว่าจะชุกละหุกหลายอย่างค่ะ
ค่ะ
ครับผมครับนี่คือสถานการณ์ครับคุณผักตั้งครับอยู่ที่
ค่ะ
ตำบลไร่ใต้อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับนะฮะพี่น้องกะ
ค่ะ
ซอยกันเบิ่งกันแง่งเด้อนะครับน้ำสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับเราที่สำคัญครับมันมาพร้อมกันน้ำโขงน้ำชีน้ำมูลและก็ลำน้ำสาขายังแม่น้ำลำโดมใหญ่ครับคุณปากแพงครับ
ค่ะขอบคุณเด้อไอายส่งพลังเด้อค่ะ
ครับ ครับครับสู้ๆครับสู้ๆไปน้ำกันครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะนี่คือสถานการณ์ที่อุบลราชธานีนะคะคุณผู้ชมยังคงส่งพลังให้กับอาสาสมัครนักข่าวพลเมืองรวมถึงชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะคะอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมแฟงจะชวนคุณผู้ชมขยับมาดูในพิกัดที่ลพบุรีนะคะที่นั่นคุณวิศรุตสมงามค่ะปักหมุดรายงานจากพื้นที่เขตชุมชนเมืองตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะภาพนี้เกิดขึ้นค่ะ มีน้ำผุดออกมาจากท่อระบายน้ำอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ตอนนี้เริ่มที่จะท่วมถนนในจุดนั้นแล้วค่ะอย่างที่เห็นเลยค่ะระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆคุณวิศรุตบอกว่าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยนะคะน้ำที่ท่วมอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าศาลาก่อนหน้านี้มีทั้งน้ำป่าน้ำที่เอ่อล้นอ่างเก็บน้ำซับเหล็กและอ่างห้วยส้มค่ะ บรรยากาศในพื้นที่ตอนนี้ทุกคนต้องเฝ้าระวังเพราะไม่มีข้อมูลว่าน้ำจะถูกปล่อยมาเพิ่มเท่าไหร่ท่ามกลางอิทธิพลจากโนรูที่ผ่านไปนะคะยังทิ้งฝนไว้ในพื้นที่ชาวบ้านคาดหวังค่ะว่าน้ำจะสามารถระบายได้เร็วระบายออกไปได้ไม่เกิน1สัปดาห์หลังจากนี้เพราะว่าไม่อยากจะให้เกิดเหมือนกรณีน้ำท่วมปี 64 ที่มันท่วมค่อนข้างนานแล้วก็สร้างความเสียหายในพื้นที่นะคะขยับมาดูอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะที่พระนครศรีอยุธยาคุณสันติโฉมยงปักหมุดรายงานภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม จุดนั้นโดยเฉพาะในพิกัดอำเภอบางบานอำเภอเสนาอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือน้ำท่วมนานกว่า2เดือนแล้วอะค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นคือชาวบ้านเริ่มประสบปัญหาความเครียดแล้วก็บางส่วนมีปัญหาสุขภาพคุณสันติชมยงรายงานว่าเครือข่ายแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกออกให้บริการแจกยารักษาแล้วก็ส่งเสริมการใช้สมุนไพรให้ชาวบ้านทำลูกประคบใช้เองที่บ้านค่ะแล้วก็ยังมีบริการตัดผมฟรีจากเครือข่ายเด็กนอกระบบการศึกษาซึ่งตอนนี้น้องๆกำลังฝึกอาชีพค่ะ
เรานะคะจะมีการให้บริการสำหรับโรคที่มากับน้ำท่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคผื่นคันหรือว่าโรคน้ำกัดเท้านะคะนอกจากนี้นะคะสำหรับคนไข้ที่อาจจะเครียดเรื่องของน้ำท่วมมีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตนะคะก็จะมาช่วยดูแลในเรื่องของการให้ยานอนหลับแล้วก็การใช้ศาสตร์การแพทย์แผนไทยในการดูแลสุขภาพเบื้องต้นกับคนไข้หรือคนป่วยที่ไม่สามารถที่จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลในช่วงของน้ำท่วมได้นะคะ
ขยับขึ้นไปอีกหน่อยนะคะทุ่งบางระกำจังหวัดพิษณุโลกค่ะนักข่าวพลเมืองคุณปริญญาแทนวงนะคะปักหมุดรายงานจากพื้นที่ชุมชนริมป่าฉำฉาแล้วก็ชุมชนท้ายเขื่อนในตำบลบางระกำค่ะคุณผู้ชมระดับน้ำยมที่เพิ่มขึ้นตอนนี้เข้าท่วมพื้นที่หลายวันแล้วนะคะมีชาวบ้านกว่า55หลังคาเรือนต้องการความช่วยเหลือทั้งข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มสะอาดด้วยค่ะเพราะคาดการณ์ว่าน้ำจะท่วมต่อเนื่องอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าจุดนี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำยังระบายออกไปไม่ได้ค่ะอีกจุดหนึ่งค่ะขยับมาดู ในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตากกันหน่อยนะคะเป็นเรื่องของการสัญจรค่ะคุณผู้ชมนักข่าวพลเมืองคุณชาวลิตวิกุลชัยกิจเล่าว่าที่นั่นฝนตกต่อเนื่องสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือดินสไลด์ดินมันอุ้มน้ำไว้นานนะคะจุดนี้ที่เห็นในภาพถนนสายพบพระอุ้มผางก่อนถึงบ้านอุ้มเปี่ยมตำบลคีรีราชอำเภอพบพระจังหวัดตากเมื่อวานนี้ฝนตกหนักติดต่อกัน3ชั่วโมงดินสไลด์กระทบการสัญจรค่ะรถติดนานกว่า3ชั่วโมงค่ะ สำหรับเส้นทางนี้คือทางหลวงหมายเลข 1090 นะคะใช้สัญจรระหว่างอำเภออุ้มผางไปแม่สอดค่ะเป็นถนนที่ค่อนข้างลาดชันหลายจุดมีโอกาสเกิดดินสไลด์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะคะ ดังนั้นเช้านี้ท่านไหนจะใช้เส้นทางนี้เดินทางอุ้มผางแม่สอดค่ะศึกษาข้อมูลก่อนการเดินทางแล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมเพิ่มความระมัดระวังด้วยค่ะ อีกจุดหนึ่งค่ะขยับไปดูทางภาคใต้กันบ้างนะคะตอนนี้ภาคใต้ยังเจอฝนตกหนักในหลายพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะในแถบฝั่งอันดามันเกิดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ไปพัดปกคลุมนะคะคลื่นสูงแล้วก็ลมแรงด้วยค่ะล่าสุดภาพนี้รายงานโดยคุณมงคลสุนโสภานะคะปักหมุดรายงานมาจากพื้นที่เกาะคอเขาตำบลตะกั่วป่าจังหวัดพังงาค่ะตอนนี้ในพื้นที่ฝนตกหนักติดต่อกัน 2-3 วันแล้วค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมน้ำทะเลหนุนสูงนะคะมีคลื่นลมแรงค่ะทำให้ชายหาดบริเวณเกาะคอเขาถูกกัดเซาะมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณชายหาดนอกนา ได้รับผลกระทบหนักเลยค่ะ นอกจากนี้คุณมงคลยังบอกว่าในช่วงเที่ยงจะเป็นช่วงที่น้ำทะเลขึ้นสูงเรือข้ามฟากไม่สามารถให้บริการได้นะคะชาวบ้านต้องรอให้น้ำลดจึงสามารถเดินทางข้ามเกาะออกมา บางคนต้องไปทำงานนะคะคุณผู้ชมนี่จึงเป็นสถานการณ์ที่คนในพื้นที่ต้องปรับตัวค่ะ นี่เป็นภาพรวมความเคลื่อนไหวจากทั้ง 4 ภูมิภาคที่ปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size นะคะคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่สามารถเป็นส่วนหนึ่งด้วยการสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะ ปักหมุดเรื่องราวใกล้ตัวแล้วก็ติดตามสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นน้ำท่วมตอนนี้หลายจุดยังได้รับความเดือดร้อนแม้ว่าโนรูจะอ่อนกำลังลงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมนะคะยังคงต้องจับตาในหลายจุดค่ะ